สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมทุกทุกท่านเลยสวีดัต ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการ THEBANK อีกแล้ววันนี้ผมก็ ฟีฟ่าครับผม FIFA ONLINE สาม Thailand ครับผมได้มี กิจกรรมอีกแล้วครับก็เป็นอันนี้เลย อยู่ใน FIFA ONLINE 3M หรือว่า FIFA ONLINE สาม on Mobile หรือ Mobile นั่นเองครับผมเป็นกิจกรรมที่ น่าสนใจ ก็เลยทีเดียวซื้อหนึ่งแถมสองปกติปกติผมเห็นแต่หนึ่งแถมหนึ่งอันนี้ครับผมก็น่าสนใจอย่างเช่นเคยอีกแล้ว ผมมาหนึ่งแถมหนึ่งมันมีคีย์ลอตเตอรี่ให้สองอัน แพ็กดีเซมเบ้กับ กล่องม่วงศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ครับผมแล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง โปรโมชั่นรับโบนัสพิเศษเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติมเงินด้วยกาเลน่าเชลครับผมวันนี้ผมก็ได้ไปซื้อมาแล้ว แล้วก็ อย่าไปรีรอครับผม จัดไป อ่าแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้า FIFA ONLINE 3M เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาเติมมันเลยไหมครับไม่ต้องรีรอเฮ้ยอะไรขายออกช่างมัน เดี๋ยวเรามาเติมนี่ครับเข้ามาเติมหน้า เอฟ ซี กดเติม เอฟ ซี ครับผม ตรงนี้อาจจะเห็นเป็นตัวเล็กๆเล็กมากครับผมขนาดตาผมนี่ยังมองไม่เห็นกันเลยทีเดียว กดแม่งไปเลยครับกดเพย์ กดเพย์หรือพายอ่านไม่ออก อันนี้แม่งยิงได้กว่าโอเคครับผมตอนนี้ผมจะกรอกรหัสเรียบร้อย ผมกรอกผม ผมบอกกันเลยว่ารหัสเน่ถ้าคุณเห็นแล้ว ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับผมเพราะว่า ผมเติมไปแล้วผมจะกด ให้เห็นกันไปเลย แต่ว่าอย่าลืมว่าผมใช้ไปแล้วใครจะไปเติมมาผมเติมได้แต่ว่าผมใช้แล้ว เรียบร้อยกด confirm เรียบร้อยครับผมเข้ามาแล้วสามร้อยสามสิบ บวกโบนัสอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืม โอเคครับผมโบนัสน่าจะเป็นสามสิบหกนั่นแหละครับผม โอเคเข้ามาที่ร้านค้าผมกดแนะนำ อาจุ้ยอันไหนวะ อันไหนวะ แนะนำ อันไหนที่เขาแถมอ่ะนี่ไงเจอแล้วครับผม เป็นอันนี้ จัดมาหนึ่ง ชึบเรียบร้อยจัดอันนี้อีกหนึ่ง เรียบร้อย อุ้ยเหลือตั้งเยอะกดไปยาวๆกดไปยาวๆเลย กดไปกดไปเอาให้หมดเอาให้หมดแคชเอาให้หมดไม่ใช่แคชสิแคชมันอยู่ใน FIFA ONLINE สามแบบคอม แต่ว่าตอนนี้ อุ้ยอันนี้ไม่พอแล้วครับผมเหลือสี่สิบแปด เอฟ สี่ แล้วก็ต้องจัดอันนี้ไปครับ อ้าวเกินจำนวนเฉยเลย จำนวนแล้วเราจะทำไงดีแล้วก็ต้องไปเปิดก่อน โอเค มาที่อันนี้ก่อนเลยนะครับผม ขอลอง simple หนึ่งอัน จะได้อะไร ปุ๊บ โอเคครับผม top ห้าสิบมาแล้ว โอเค ไปเลยทั้งหมด โอเคครับผม top ห้าสิบมาอีกแล้ว โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เปิดตังเปิดตัง เปิดตังเปิดทั้งหมดสิบอัน <coughs> จะได้เท่าไหร่ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย โอเค เออผมลืมบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ใน คอมพิวเตอร์นะครับ ผมเล่นในคอมพิวเตอร์สำหรับที่ใครอยากเล่นในคอมพิวเตอร์ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิธีการทำไว้ให้ครับผมว่ามันทำยังไง โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาเปิด lucky ธันวาคม นี่มันมกราแล้วคุณจะเอาอะไรครับ ปะ กำม่วง ดับเบิลยู ซี โอเค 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 อันนี้เปิดไปเลย แปดชิ้นครับผม simple สักหนึ่งใบเหมือนเดิมเพื่อจะได้อะไรดีๆ หนึ่งแสนปะ กดไปเลย ไปทั้งหมด ฟึบ การ์ดแม่งไม่ออกเลย ต้นตีน <laughs> เดี๋ยวจำลองลีการ์ดสุ่มแมรีวอร์ด ต้นตีนมากครับผม โอเค อันนี้นะครับที่เด็ด ที่เหลือเลยแพ็กสุ่ม เงินนะครับ แพ็กสุ่ม อี พี ปึ๊บ สี่แสนสามชิ้น ฟึบ สี่แสนสามชิ้น ปึ๊บ สองล้าน เปิดแม่งไปเลย สองล้านสี่แสนหกแสน โอเค ก็ถือว่าใกล้จะคุ้มแล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชม สอง เอ็ม สองชิ้นก็ สี่ เอ็ม โอ้โห อันนี้ถือว่าคุ้มครับผม บอกได้เลยว่าคุ้ม โอเค มาเปิดนักเตะกัน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราลองไปซื้อใหม่สิ มันจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้นี่ แคชเหลือ ซื้อ ซื้อ โอ้โห จบเลย ซื้อไม่ได้แล้ว มาทำอะไรดี ทำอะไรดี อันนี้มันไม่คุ้มอ่ะ อันนี้แล้วกันครับผม เพราะว่า ก็โอเค สักห้าชิ้น ซื้อ ซื้อ โอเค ไปเปิดกันเลย ใช่ครับผม เพราะว่าอันนี้ก็สามล้านก็ออกค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับผม อ่า ไม่น่าพูดเลย มึงไม่ออกให้กูเลย โอเคครับผม มา โอเค top ร้อยใหม่แล้ว คือจากประวัตินี้ผมไม่เคย ไอ้คลิปที่ผมทำติดต่อกันมานี่ แสงทองนี่ ออกเกือบทุกคลิปครับผม ทุกคลิปเลยมั้ง โอเค เรามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า นะ top ร้อย ปาบ จอห์นเทอร์รี่ครับผม ปาร์ตไม่อยากได้ โอเค เรามาดู top ห้าสิบกัน มันต้องมีดีสักใบหนึ่งแหละ เฮ้ย ใน ใน ในสามใบเนี่ย หนึ่ง สอง และสาม จุดจุดจุด ช่างมันครับผม ใบที่หนึ่งไม่ได้ ใบที่สองมันต้องมา ครับ มันคือ อะไรเอ่ย อะไร อะ กลัวแล้ว ต้องมาหลอกให้กูดีใจ สุดท้ายมันก็เป็นอย่างเงี้ย อุตส่าห์ดีใจ เฮ้ย กูได้ท็อปห้าสิบเว้ย เฮ้ย แต่ว่าเมื่อลองเปิดไปดู เฮ้ยสงสัยมัน จะไม่มีอะไรแล้ว คุ้มนอกครับผม แต่ว่าแย่ใน โคตรย่ำแย่เลย โอเค อาร์ตเลอร์ จบ มึง มึงจะไปไหนก็ไป มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไอ้สามตัวตะกี้ มึงจะไปไหนก็ไป ไปเลย ไปให้หมด โอเค สำหรับวันนี้ <coughs> ทุยโอเค เลิกฟอร์ม สำหรับวันนี้ครับผม ผมก็ มาเปิด ให้ดูกันเป็นแบบตัวอย่างเฮ้ยสำหรับใครที่อยากเติม โอเคสำหรับใครที่อยากเติมว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าวะเฮ้ยมันเป็นยังไง ก็ได้เห็นไปแล้วมันคุ้มนอกครับผม แต่ว่ามันแย่ใน top ห้าสิบนี่ผมมานี่ มันต้องมีตัวเกินสิบล้านแน่นอน แต่ว่าความเป็นจริงมัน คืออะไรกัน เฮ้ยอยากจะร้องไห้กันเลยทีเดียวเชียว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ Fanpage และกด Subscribe หน้า YouTube ของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้รายการ THEBANK ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม